ติด
เดี๋ยวให้มันมาสลับไป
บีแค่เปิดอะไร
โอ้โห
จริง
ก็เดินก่อนดิ โอ้ย เฮ้ย เข้ามาแล้วนะครับนะ เข้ามาแล้ว ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะ แชร์ให้ที ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะ
ขอแค่ขอแค่
แชร์ให้หน่อย
พูดมากไม่ได้เลยขอแค่
ร่างกายก็ยังไม่หายดีนะ เป็นหวัดกันทั้งคู่เลย
รู้ สิ <coughs> ฮะ ฮะ อะไรวะ ไม่ได้คิด อะไร
ป่ะ
เอ้า
แชร์ให้หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ไปแชร์ไป
อะไร
ไปเลย
เอ้า ก็พูดก็กระซิบเลย จะให้กูเดินคนเดียวกูรู้
แชร์ให้หน่อยนะครับนะ อะไร
ก็เมื่อกี้จะให้เดินคนเดียวใช่ไหมล่ะ
โอ้โหลมมันแรง ไหวปะล่ะ
ก็เมื่อกี้อะไรหนึ่งหนึ่งคืออะไร ก็ให้เดินคนเดียว
ไหวปะล่ะ
เอาก็พี่ให้วีเดินคนเดียววีจะไปกล้าเลยล่ะ ใครจะไปกล้าขัดล่ะ
เข้ามาแล้วนะ แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะ
ร้องไห้เบาๆ จริง
แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะเปิดการมองเห็นให้ทีเด้อช่วยกันหน่อยขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับนะพิมพ์อะไรมาก็ได้นะครับนะ สวัสดีทักทายด้วยครับว่าสวัสดีกันนะครับนะ
ห้องเดียว
แชร์ให้หน่อยเด้อแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะสวัสดีนะครับนะสวัสดีค่ะสวัสดีนะครับนะ
อ้าว
ฉันอะไรนะจันทนานะครับสวัสดีนะครับนะ โอ้ขอบคุณนะครับนะโหแชร์เพียบเลยขอบคุณนะครับนะยอดแชร์ขึ้นขอบคุณนะครับนะใครแชร์แล้วขอขอบคุณมากๆนะครับนะ แชร์ไปแชร์ไปแชร์ให้ทีแชร์ให้หน่อยนะครับนะ
อืม
เจ้าแม่ เพจผี แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะใช่ เสียงอะไรอะพี่ อ๋อ ยุงอะไร แชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับนะ ไม่อยู่นานแล้วนะครับนะไม่อยู่นานแล้วออกไปตั้งนานแล้วนะครับนะขอคนละ1แชร์นะครับนะเดี๋ยว พร้อมแล้วเดี๋ยวเดินแล้วนะครับนะ300กว่าท่านนะครับนะสวัสดีคุณเฮียคุณ บีสวัสดีครับสวัสดีนะครับนะ ต้นไม้น่ากลัวชิบหาย
อย่างวะ
แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยเด้อ อ่ะโอเคนะครับนะ โอ๊กอยู่กองนะครับนะโอ๊กเข้า ผัดเดินนะครับนะเพราะว่าเราถ่าย3เพจ
สองเพศ
2เพจ
งงจังเลย
เป็นกำลังใจให้นะ
โอ้
ครับทีมงานครับขอบคุณมากนะครับนะขอบคุณ
เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะกดไลค์กดแชร์ให้ก่อน
แชร์ให้ก่อนนะครับนะเฮียแปลภาษาหน่อยแปลภาษาอะไรอ่ะ
<coughs> ขอแห้งแล้ว
เขาพิมพ์ภาษา
อ๋อน่าจะเป็นคน เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านนะครับนะคนเพื่อนบ้าน นะครับนะ
กดแปลได้นะกดมันกดค้างแล้วมันแปลให้
กดค้างแล้วแปลเอา
มันแปลได้อยู่
แปลได้อยู่ไม่รู้เขาพิมพ์อะไรมาเราก็ไม่รู้ เราแชร์ แชร์ไปแชร์ไปแชร์ให้หน่อยนะครับนะ569นะครับนะแชร์ไปแชร์ไปนะครับนะ สวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีนะครับนะพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะครับนะพิมพ์ทักทายมาหน่อยนะครับนะ น่ากลัวนะครับนะ น่ากลัวนะโลนี้น่ากลัวจริงนะครับนะ
ยกบ้านให้วัด เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์แชร์หน้าเฟซตัวเองเปิดสาธารณะนะคะ
ครับนะครับนะแชร์ให้หน่อยแชร์ให้ทีทุกคนที่รักแชร์ให้หน่อยนะครับและที่รักเม้นต์มาหน่อยนะคะช่วยกันเม้นต์หน่อยนะครับนะพิมพ์คอมเมนต์ อะไร
เฉลย
เลย
600กว่าท่าน700กว่าท่าน เดี๋ยวดูยอดแชร์ก่อน
ยอดแชร์ไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้คือเมื่อกี้ยอดแชร์ขึ้นเยอะแต่ตอนนี้ยอดแชร์ไม่ขึ้นเลยแชร์ให้หน่อย
แชร์ 35
แชร์ให้หน่อยทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะ
700กว่าท่านแล้ว
แชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อย เดี๋ยวลุยแล้วเดี๋ยวเดินแล้วนะครับนะแชร์ให้หน่อย
ยังไง ใครเดิน
ไปด้วยกันนั่นแหละรู้ว่าไม่ไหว รู้ว่าป๊อต
พี่อ่ะงั้นพี่ไปเดินคนเดียว
ไม่เอา
พี่เดินคนเดียวดิ
ไม่เอา เอา แชร์ให้หน่อยทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะพี่ไป ไปแล้วเดินอยู่แล้วทุกคนเดินอยู่แล้วเดี๋ยวขอนี่ก่อนดี เดินขอ
แชร์ไม่ขยับ
ยอดแชร์ไม่ขยับเลยทุกคนแชร์ให้หน่อยแชร์หน่อยแชร์แล้วแชร์อีกนะเดี๋ยวดูไลฟ์จบแล้วลบทิ้งได้เลยนะครับนะดูไลฟ์เสร็จแล้วลบทิ้งได้เลยแต่ตอนนี้แชร์ให้หน่อย
ถึงใครก็ไปหาคนนั้นซะ
<laughs>
อย่ามาพิง
นะให้ดูด้วย ไป ขออนุญาตเขาอีกรอบนึง แชร์ให้หน่อยทุกคนขอแชร์ให้หน่อยแชร์เปิดกัน
ว้าว
อะไร
เสียงอะไรตึ้งขโมยเมื่อกี้
บี
ฮะ
ถูก
ลม
ล้มเหรอ
น่าจะลมแหละ ก็ดูลมข้างนอกหลังจากที่ลมไม่แรง อยู่ดีลมแรงเฉยเลย
ไป แชร์แล้วแชร์นะครับนะแชร์แล้วขอขอบคุณนะครับนะ
ต๋อง
จะไปยีนี่เขาดีดี
อุ้ย
อะไร เอาแล้วนะ
ใครเดิน
มึง ถือของขึ้นไปคนเดียวเลยคุณเพียขึ้น
ทำไมอ่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับนะยอดแชร์
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ
ที่เดินชัดมาก
เสียงอะไรวะ ตีหนักไหม
ฮัลโหล เฮ้ย
นี่คราบอะไรวะเหมือนคราบน้ำเหลืองเลย เนี่ย เหมือนคราบน้ำเหลืองอุ้ย
ไปปี แชร์หน่อยทุกคนแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยแชร์หน่อย นะครับนะ
ต๋อง ต๋อง
โอ้ย เอ๊ะบี
อะไร
เก้าอี้ขยับมาปะ
บีวางไว้
อ๋อบีขยับเหรอโอเคโอเคโอเค
วางไว้แต่ TikTok แล้ว ลมลมลม ลมลม ลม พี่ต๋อง
โอ้ ปี ยาเลย
เฮ้ย
ปี บอกอย่าไปยุ่ง
โอ้ พี่อะน้ำหกหมดเลย
ปี
น้ำหกหมดเลย อะไรวะ
อย่าไปยุ่ง
โอ้โหมันเหม็นเลย โอ้ยดูดิ
เฮ้ย
มาส่งกูทำที่อะไรเล่า
อะไรหกอ่ะ
โอ้โหโคตรเหม็นเลย เหม็นเน่า อะไรมันหกไม่รู้ฝาเนี่ยร่วง
เออ เฮ้ย
อะไร
ไปเถอะ เอาแล้วไง เอาแล้วไงบี
โอ้เทโออยู่ปะวะ
เดี๋ยว
เช็ควอเช็ควอ
ให้โอ๊กมึงเงียบเลย นั่งอยู่ก่อน มึงดูไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
เหม็นว่ะ
บีอย่าไปเหยียบเลยเดี๋ยวก็ร่วงเดี๋ยวก็ผุบลงไปนะ
ไม่ร่วงหรอก ร่วง
เฮ้ย
อะไร มีขยมเมื่อกี้ไง
บีพูดเรียกพี่เขาที่ดีบี
พี่ต๋อง
ลูก
อะไรร่วงอะวะ คุณพี่หกหมดเลยวะ
บี โอ้
เฮ้ย
ย
แมวพี่
แมวเหรอ
เออ เอ้าทำไมมาร้องตรงนี้วะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ พี่ร้องน่ากลัวเลยเออมาร้องตรงนี้วะ เนี่ยแถวเนี้ย
อุ้ย
พี่
ประตูข้างล่าง
ไม่ใช่ หน้าต่าง
ปึ้งเมื่อกี้ เออ
เอ้า สรุปอะไรวะ อืม
800 กว่าท่านนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะทุกคน บีเอาเขาลงมาอีกแล้วโถเอ
ก็แขวนให้เขาใหม่ไง
้ย ก็พอแล้วไม่ต้องไปเรา เล่นพี่ต๋องมาก
จะโดนปะวะ
โอ้แต่เอ้ยเอ้ย
เขามี
เอ้ย เอ้ย
พี่ตองเดินตามหนูมา
เอ้ย เอ้
ตองอย่าพี่
ย
ตองเดินมา
ไอ้ทุยเสียงเดินโคตรชัดเลย
เฮ้ย
มันร้องอย่างนั้นนะ
ไม่รู้
บี
เฮียโคตรน่ากลัวเลย
ผมร้องไงนะ
โคตรน่ากลัวเลย
เอาไปถือลูกเข้ามาไงบี
ก็ให้เขามาไง
ไปถือลูกเข้ามาทำไม
ก็ให้เขามา พี่ร้องโคตรน่ากลัวมาร้องตรงเนี้ยร้องข้างล่างนะ
เฮีย เอาเขาไปเก็บ915คนนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะขอคนละ1แชร์นะครับนะเฮ้ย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 
สอง อะไร
เสียงเดิน
ก็ให้เขาเดินตามรูปมาไง
เอาเขาไปเก็บที่เอาลูกเข้ามาทำไมอะ
พี่สอง
นี่
พี่ ระวัง
เอาแล้วไงสอง เอา ไอ้สองเอาตองก็เก็บเถอะ ตองด้วย วางเขาดีๆดีเบาๆหน่อยดิ ปีเร็วๆ
มาแขวนไม่ถึงเนี่ย
เอาเขา เอาพี่เขาพี่ต๋องบอกพี่พูดกับแกดีๆ ทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะแชร์ให้หน่อยยอดแชร์ไม่ขึ้นเลยทุกคนแชร์ให้หน่อย
ระวังนะระวัง
ฮะ
อุ้ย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 พี่ อะไรเป็นไร
ชนเหรอ
ชนอะไรแขวนให้อยู่
ชนหรือเปล่า
เปล่า แขวนพวกอะไรอยู่
อุ้ย เสียงหายใจบี
โอ้หลุดอีกแล้วอ่ะ โอ้ยกูไม่น่าเลย แขวนให้เขาไม่เหมือนเดิม
เฮ้ย
ไว้อย่างงี้นะ
โอ้โหดูแต่ละคนนี่หน้าเขาตึงมากเลย ห
โอ้โหน้ำ
น้าเขาไม่ยิ้มให้เลยครับบี อุ้ย ดูดิเขาเหมือนเขามองบีเลยอะ
ออกมาให้พบให้เจอให้เห็น
อุ้ยบีขนลุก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 ทำไมตาเขามองงั้นนะ
คนลุกอะไร มองตามด้วย
เออ
ก็เรียกเขาไง เอาแต่ถอยหนีทำไมวะ
พี่ไม่ พี่น่ากลัว
พี่เดินคนเดียวเลย
ไม่เอา
เดินคนเดียว
แชร์หน่อยทุกคนแชร์หน่อยไปบี
ไม่เอาเลยเดินคนเดียวเลยพี่ไปนะ
ไม่จะไปไหนแล้ว
เอาก็พี่บอกพี่จะเดินคนเดียวตอนแรกอะ
โอ้ย โหอยู่ด้วยกันนี่ไม่งี้ไม่ไหวหรอก910
สองคนไม่น่ากลัว
โอ้ย
คนเดียวอยู่คนเดียวเลย
ไม่ไหวอ่ะ
อะไร
จะไหวไงอ่ะไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวอะไรล่ะ เดิน
โอ้ย ให้พี่อยู่คนเดียวเนี่ยนะ
เออ อยากเดินคนเดียวเห็นบ่นอยากเดินคนเดียว บ่นนักบ่นหนาอยากเดินคนเดียว
เออ บี
เดินเลย อะไร
บี
อะไร อะไรหน้าต่าง
ลูกมันเห็นแล้วแต่
น่ะเดินคนเดียวไปเลย
เอาลูกเขาไว้ไหนอะแฝงเขาไปยัง
แขวนแล้ว
แฝงหรือยัง เอา
แขวนแล้ว หายไปไหนอะล่วงไปแล้วมั้งที่หายแล้วกู
บี
งามใจแล้วล่วงไปแล้วมั้งพี่ พี่ยังไม่มีด้วย
เอาดีๆ
ไม่มีด้วยล่วงมาแล้วมั้ง พี่ยังไม่มีด้วย พี่ไหลไปนู่นปะวะ หายเจ้าว่าจับแน่พี่
เอาแล้ว บีตายห่าแล้ว
สวยแล้วกู แตกแล้วมั้ง อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
อะไร
กู
อะไร
มันเหมือนมีเสียงอะไรอยู่เนี่ย ระวัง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 บีระวัง
พอกูเดินเข้าหาก็เดินหนีอะไรแล้ว เรียนรูปหายไปแล้วชิบหาย
บี
อะไร
โอ้โหเหี้ย
กูไปเดินคนเดียวเลยเดินคนเดียวเลย
ไปเถอะ เฮ้ย
เอารอไปเดินคนเดียวเลยเออไป
โอ้ บีเอาดีๆบี
เดินเลย เดินไปเลย
บี
เห็นบ่นอยากเดินคนเดียวจังเลยเดินเลย
เอา ไอ้เหี้ยทิ้งกู เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยพี่ตอง โอ้ยเหี้ยลูก เฮ้ย เฮ้ย บี บี โอ้ย แชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ให้หน่อยแชร์ให้เฮียหน่อยแชร์ให้เฮียโอ้ยกูไม่กล้าเดินเข้าไปเลยเฮ้ย เดี๋ยวต่อมัดรวมก็ไปรับชมต่อเลยมัดรวมนะไม่เอาเดี๋ยวนี้โอ้เข้ามาอีกคนนึงเดี๋ยวไปต่อที่มัดรวมนะเดี๋ยวต่อที่มัดรวมเฮียไม่กล้าเดินคนเดียว เฮ้ยเฮียเงาใครยืนวะเนี่ยเฮีย เดี๋ยว ใช่ปะวะเนี่ย โอ้มาโอ๊กมาโอ๊กมาโอ๊กมามาด่วนเลย ไปต่อมัดรวมนะครับไปต่อมัดรวมเดี๋ยวต่อมัดรวมเลยเดี๋ยวต่อมัดรวมเลย